สวัสดีครับ ผมโก้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการนะครับค้นหาตัวโดรนนะครับ ในกรณีที่โดรนเราตกนะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆกก็ตามแต่นะครับ ซึ่งในตัวโดรนมีตั้งหลายรุ่นนะครับ อันนี้เรามาทำความรู้จักนะครับ เกี่ยวกับตัวเขาเรียกว่าตัวโดรนก่อนนะครับ ว่าในแต่ละตัวนะครับ ใช้รีโมทอะไรบ้างนะครับ วิธีการหาหายังไงนะครับ แล้วก็ นะครับมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับรีโมทที่ใช้บังคับตัวโดรนก่อนนะครับ รีโมทที่ใช้บังคับตัวโดรนก็จะมีทั้งที่ใช้มือถือมีตัวบังคับนะครับ ที่ใช้เป็นจอนะครับ กับ รีโมทที่มีจออยู่แล้วนะครับ ก็เป็นพวก อาร์ ซี อาร์ ซี ทู อะไรเงี้ยครับ หรือ Smart Controller หรือ อาร์ ซี Pro นะครับ แล้วก็จะมีรีโมทที่เป็นจออีกแบบหนึ่งก็คือใช้เป็นเป็นแว่นนะครับ หรือ Goggle นะครับ Goggle วี ทู Goggle ทู Goggle Integra Goggle ทรี อะไรเงี้ยครับ ซึ่งนะครับในตัวโดรนเองสามารถบางรุ่นนะครับ สามารถใช้ร่วมกับตัวตัวแว่นได้นะครับ โอเค ในขณะที่เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วเกิดกรณีอย่างเช่น อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าโดรนเรานะครับใช้ รีโมทที่เป็น ใช้จอมือถือนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรีโมทที่ใช้จอมือถือนะครับ เรามาดูครับ อันนี้ง่ายง่ายกว่ากว่าตัวอื่นนะครับ เพราะว่า ด้วยมือถือเองก็จะมีระบบการค้นหาสถานที่หรือ จี พี เอส อยู่แล้วหรือหรือ แมป อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าในกรณีที่เราใช้รีโมทที่เป็น มือถือแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับในรุ่นที่รองรับการใช้ รีโมทที่เป็นมือถือก็จะมีหลายรุ่นนะซีรีส์มินิ ซีรีส์ Air นะซีรีส์ Mavic นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน ซีรีส์พวก เอฟ พี วี จะไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราก็แก้แค่เข้าไปที่ตัว คำว่าโปรไฟล์นะครับคำว่าโปรไฟล์เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะมีคำว่า ค้นหาโดรนของฉันนะครับ เราก็กดคำว่าค้นหาโดรนของฉันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็น map เขาเรียก map สุดท้ายนะครับ ที่ตัวโดรนนั้น ตกอยู่นะครับ หรือหรือหล่นอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ map ตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็น เป็นภาพขาวๆยังไม่ได้เป็นแผนที่อะไรนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับในรูปสี่เหลี่ยมซ้อนๆนะครับ แล้วเลือกคำเลือกตัวสุดท้ายตัวนี้ครับ แล้วเขาจะเป็น map แผนที่เป็นแบบดาวเทียมนะครับ เป็นแบบผสม นะครับ ก็จะเห็นพื้นที่อ่าเขาเรียกภูมิศาสตร์ต่างๆนะครับ แต่แล้วเนี่ยมันจะมีเมนูให้เราใช้งานนะครับ ก็คือมี สอง อันนะครับ ก็คือมีอ่าเริ่มเริ่ม alarm นะครับ หรือส่งเสียง ในกรณีนี้นะครับตัวโดรนเราเองจะต้องนะครับไม่ ไม่ดับนะครับ ตัวโดรนยังเชื่อมต่ออยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่โดรนนั้นดับไปแล้วนะครับ เรา ต้องใช้อันที่สองนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าเดินตามแมป มันจะมีเส้นเขียวๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ รูปสามเหลี่ยมจะเป็นตัวโดรนนะครับ ซึ่งเราต้องเดินให้เส้นเขียวๆมันลดลงนะครับ อันนี้อันดับแรกนะครับ ถ้าหากว่าโดรนยังไม่ดับกดให้มันร้องร้องไปด้วย มันจะมีเสียงร้องปิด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 นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเสียงร้องนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เดินตาม map นะครับ จนใกล้กับเสียงร้องนะครับ แล้วเราก็มองหา ซึ่งในตัวโดรนเองอาจจะไม่ใช่ว่าตกบนพื้นก็ได้ อาจจะตกอยู่กิ่งไม้หรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ในใน map ที่เราเดินจนสุด map แล้วนะครับ จนถึงตัวสามเหลี่ยมนั้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่โดรนมันดับไปแล้วนะครับ เสียงตัวนี้จะไม่มีนะครับ เราจะต้องใช้นะครับก็คือเดินตามเส้นเขียวๆอย่างเดียวนะครับ เส้นเขียวๆเนี่ยครับ เดินไปจนจนเจอตัวโดรน จนเจอ map สุดท้ายของตัวโดรนนะครับ โอเค ในกรณีนี้นะครับ ถ้าหากว่านะครับ เราต้องการที่จะเขาเรียกว่าใช้แผนที่อื่นก็ได้นะครับ ก็จะมีตัวคำว่าใช้แผนที่อื่นนะครับสำหรับตัวสมาร์ทโฟนก็ใช้ได้เลย เพราะว่ามันมีพวก Google Map อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เลือกใช้งานได้นะครับ ก็จะกดเข้าประมาณนี้ครับกดเข้าปุ๊บเข้าเลือก Map เสร็จแล้วมันก็จะมีนะครับเป็นแบบเหมือนเรา map ไปที่นี้ map ไปที่นั้นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็จะมีอ่า latitude longitude ให้อยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่ใครต้องการที่จะแชร์ให้คนอื่นนะครับช่วยค้นหานะครับตัวนี้จะมีตรงนี้ครับ กดแช่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นการคัดลอกอ่าลอง latitude longitude เสร็จแล้วเราก็ส่งไลน์ให้เพื่อนนะครับ ส่งไลน์ให้ใครก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เขาไปเปิดใน Google Map Copy ตัวนี้ครับไปวางใน Google Map นะครับ แล้วก็กดค้นหาค้นหาสถานที่เลยครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถที่จะแชร์ให้บางบางครั้งเราอาจจะไปบินในอุทยานอะไรเงี้ยเราตกแล้วอาจจะเขาเรียกว่าวันนั้นอาจจะหาไม่เจอนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะให้คนที่นะครับอยู่ที่นั่นนะครับ ช่วยหาให้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้นะครับ ประมาณนี้นะในส่วนของตัวที่ใช้มือถือตัวบังคับนะครับ หรือใช้ตัวรีโมทที่ไม่มีจอนะโอเค ต่อไปนะครับ ส่วนที่เป็นรีโมทที่เป็นจอนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะใช้รีโมทตัวนี้อยู่ ซึ่งรีโมทตัวนี้นะครับก็ด้วยด้วยด้วยรีโมทมันเองนะครับมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้มี map ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตนะครับ การใช้งานคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับ เวลาเราใช้งานก็คือเข้าโปรไฟล์เหมือนกันนะครับ แล้วเข้าค้นหาโดรนเหมือนกันนะครับ ค้นหาโดรนใช้เหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นอ่า map คล้ายๆกับตัวมือถือแหละเมื่อกี้นี่แหละนะครับ ซึ่งถ้าเกิดโดรนมันยังแบบมีเสียงอยู่อ่าเขาเรียกยังติดอยู่ แบตไม่หมดนะครับก็กด alarm นะครับเพื่อให้มันส่งเสียงได้นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีแบตหมดนะครับอ่าไอตัวนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องเดินตามเส้นเหมือนไอตัวมือถือเลยนะครับตามเส้นให้มันลดลงไปเรื่อยเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่นะครับอ่าเราอาจจะหาวันนั้นไม่เจอ นะครับหรือต้องการที่จะแชร์ให้เพื่อนนะครับอ่ามันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องเอาไอตัวรีโมทเนี่ยครับไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะครับโดยการปัดหน้าจอลงสองทีนะครับแล้วก็กดเข้า Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าตรงคำว่าโปรไฟล์แล้วก็เข้าตรงคำว่าไอ้ตรงชื่อว่าเพิ่มเติมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องกดดาวน์โหลดตัว cloud ตัว cloud แผนที่ครับขึ้น cloud ก่อนนะครับพอโหลดขึ้น cloud แผนที่ปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะเข้ามาดูในมือถือนะครับโดยการล็อกอินใช้ชื่อเดิมชื่อนี้ นะครับเสร็จแล้วมันก็จะมี เขาเรียกว่าแผนที่นะครับหรือหรือหรือ map หรือ flight flight บินที่เราทำการบินนะครับกับตัวนี้นะครับกับ user นี้ครับ ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่ากดดูนะครับกดดูว่า ตัวโดรนของเราเนี้ยนะครับมันอยู่ที่ไหนยังไงนะครับในกรณีนี้นะครับ ถ้ากรณีที่ เขาเรียกว่าหาวันนั้นไม่เจอนะครับถ้าหาวันนั้นเจอก็โอเคก็ใช้วิธีแรกนะครับ กับอีกอันหนึ่งนะครับถ้าใครที่ใช้ รีโมทที่เป็นเป็นแว่น เป็นแว่นเนี่ยจำเป็นจะต้องเขาเรียกอะไรจะจะต้องพกสาย สายที่เป็น ถ้าเป็น iPhone ก็จะเป็น Lightning อ่า Lightning นะครับ อ่า C to Lightning ก็ได้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับก็ ต้องพกสายด้วยนะครับเพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับอันที่สองนะครับถ้าเป็นตัว Android ก็ใช้เป็น C to C ได้ โดยส่วนใหญ่จะเป็น C to C นะครับก็วิธีการก็คือสมมติว่าผมเอาโดรนไปบินด้วยแว่น Goggle นะครับอย่างเช่นเป็น Air สาม ก็ได้นะครับส่วนสมมติว่าเป็น Air สาม Air สาม ตก นะครับข้อมูลการบินนั้นจะอยู่ในแว่นนะครับซึ่งนะครับ ตัวแว่นเองนะครับจะมีระบบ ระบบแรกนะตัวช่วยเลยก็คือเรื่องของการเปิดตัว Camera View Before Loss ตัวนี้นะมันจะเป็นเป็นภาพสุดท้ายของตัวโดรน ที่ตกนะครับประมาณ สามสิบ วินาที นะครับเป็นภาพสุดท้ายนะครับเราก็ย้อนดูว่าเอ้ยมันอยู่ในลักษณะประมาณไหนต้นนี้ไหมป่านี้ไหมนะครับแต่ว่า มันอาจจะดูยากหน่อยมันอาจจะแบบไม่ได้แม่นยำเท่ากับการใช้แผนที่นะครับอันนี้จะเป็นครั้งแรกอันแรกเลยถ้าเราไม่มีสาย ถ้าเราไม่มีสายนะครับโอเคอันนี้จะเป็นอันแรกถ้าเราดูจากตัวนี้แล้วเรายังหาพิกัดไม่เจอนะครับผมก็แนะนำให้ เอาสายที่เป็น อ่า Lightning to C ก็ได้หรือเป็น C to C ก็ได้อยู่ที่มือถือเรานะครับถ้ามือถือเป็น iPhone ก็ Lightning ถ้าเป็นตัว อ่า Android ก็เป็น to C นะครับก็เสียบให้มันเข้ากับมือถือครับโดยการเสียบเข้าแว่น นะครับด้านข้างของแว่นนะครับจะมี Type C อยู่เสียบเข้าไปใช่ไหมครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาสายอีกฝั่งหนึ่งมาเสียบเข้ามือถือ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเปิดแอปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DJI Fly ขึ้นมานะครับแล้วก็ เข้าคำว่า โปรไฟล์ก็ได้หรือเข้าคำว่าค้นหาโดรนของฉัน นะครับแต่แล้วมันจะทำทำการดาวน์โหลดไอตัวไฟล์ล่าสุดนะครับที่ทำการตกเมื่อกี้นี้ นะครับขึ้นเป็นเหมือน เงื่อนไขแรกเงื่อนไขของไอตัวที่ใช้ มือถือเป็นจอเลยนะครับแล้วก็ใช้รีโมทที่มีจออันเดียวกันนะครับแต่ว่าสำหรับตัวแว่นเองนะครับมันจะไม่ได้ขึ้นอย่างนั้นมันต้องใช้มือถือเป็นตัวช่วย นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการเดินตามนี้ นะครับสมมติผมอันนี้ผม ลองให้มันตกดูนะครับแต่แล้วเราผมก็ทำการ เปิดแมปขึ้นมานะครับแล้วก็ นะครับเดินตามนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนเจอ แมปสุดท้ายของเขาแล้วก็เดินมองในละแวกนั้นนะครับมันอยู่ห่างไม่เกินสองเมตรหรอกนะครับพิกัดของเขาเนี่ยเวลามันตก นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ที่จะ หายากหน่อยหายากหน่อยนะครับ มันจะเป็นกรณีที่ค้างต้นไม้นะครับส่วนใหญ่จะอยู่บนต้นไม้อันนี้ลำบากหน่อยอาจจะต้องเขาเรียกว่า จ้างคนปีนหรือปีนเองก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้นะครับวิธีการค้นหาตัวโดรนนะครับเวลาเราบินโดรนตก นะครับด้วยเงื่อนไข ด้วยปัจจัยอะไรต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้ว ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่โดรนตกนะครับก็เกิดจาก ความ ความก็เรียกความไม่ชำนาญของตัวผู้บังคับเองนะครับอันนี้อันดับแรกนะครับส่วนอันที่สองนะครับ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับจาก เก้าสิบ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่ที่ความประมาทนะครับโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ความประมาทส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยส่วนใหญ่น้อยมากเลยนะครับที่อาจจะโดนแจมสัญญาณนะครับแล้วก็ทำให้โดรนนั้น ไม่บินกลับนะครับโอเคก็นะครับประมาณนี้นะครับถ้าหากใครสงสัยตรงส่วนไหนนะครับก็นะครับทักไว้ข้างล่างก็ได้นะครับหรือใครต้องการที่จะให้นะครับแนะนำวิธีการใช้งานอะไรต่างๆสำหรับตัวโดรนก็ทักมาบอกได้นะครับโอเค วันนี้ก็พอดีลูกค้าถามมาเยอะนะครับผมก็เลยต้องรีบทำคลิปนี้นะครับแนะนำนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับกดติดตามได้นะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ